ก็คือเป็นนางร้ายปากเจ่อขายบริการนั่นน่ะนะอืม
ใช่
อ่ะยังไงนะคะ
ไม่รู้
จริงไม่จริงยังไงคะชี้แจง
คือชี้แจงให้
เออชี้แจงยังไง
หน่อย
ค่ะก็พูดตรงนี้เลยนะคะวันนี้เลยจบที่วันนี้เลยนะคะว่าไม่จริงไม่ใช่เรา
คะ อืม
เราไม่ได้ทำ
จริงๆพอได้รับข่าวครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็จริงๆตอนแรกไม่รู้เรื่องเลยค่ะมีคนโทรมาบอก ก็ตกใจ แล้วก็แบบงงอะค่ะพอได้ข่าวครั้งแรกก็ ช็อกนิดนึงแล้วก็ตั้งสติแล้วก็ ไปดูข่าวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มันไม่ใช่เราอะก็ค่อยๆคิดว่าเอ๊ะทำยังไงต่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ แบบแรกก็คือเป็นห่วงคุณแม่ว่าเขาอะจะแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มากกว่า
อืม
อืมอย่างข่าวที่อันแรกเลยเรียงมาเลยอักษรย่อที่บอกว่า
ตอนอักษรย่อไม่รู้เรื่องเลยพี่
เออ
ผ่านมา2-3 วันหนูไม่รู้เรื่องเลยอะ
อ๋อเพราะเราไม่ใช่นางร้ายหรือว่า
คือเราไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่เขาเขียนนางร้ายเนี่ยเออ
ใช่แต่คือเหมือนหนูไม่รู้เรื่องจริงๆว่าเป็นใครคือเราแบบไม่ได้ตามข่าวไม่รู้เลยจนแบบ
อืม
มันรู้อีกทีคือตอนพี่เตยสัมภาษณ์
อืม
ตอนนั้นถึงแบบอ้าวเขาเอ่ยชื่อเราแล้วอ่ะคือถึงรู้ว่าเป็นเรา
อ่า อืมเขาบอกว่าพอเข้าวงการมาเล่นละครเรื่องแรกก็มีเบนป้ายแดงขับแล้ว
อืม คือนั่นไม่รู้เลยหนูไม่รู้เลย
แล้วจริงๆเราเป็นอย่างนั้นมา
แล้วจริงๆเราเป็นอย่างนั้นไหมเอ่ย
คือหนูอะค่ะหนูต้องบอกก่อนว่าคือหนูอะมีตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการแล้วคือเหมือนกับต้องชี้แจงก่อนว่ามันเหมือนกับว่าหนูอะค่ะ ได้ทำธุรกิจไม่ได้ทำธุรกิจหนูอะแบบช่วยงานแฟนเก่า คือคนใกล้ตัวหนูจะรู้ว่าหนูกับแฟนเก่าอะทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วและไอ้รถยุโรปที่หนูมีเนี่ยหนูก็มีตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วแล้วเราก็คือทำงานด้วยกัน
อืม
แล้วเขาก็คือช่วยช่วยเนี่ยคือทำด้วยกันเก็บหนูก็เก็บหอมรอมริบอะไรมาแต่ปัจจุบันเนี้ยหนูก็ผ่อนรถคันเนี้ยคือหลังจากเลิกกันไปเนี่ยหนูก็ผ่อนเองมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงปัจจุบัน แล้วอย่าง รถที่บอกว่ามีหลายคันหนูก็มีแค่คันเดียวรถยุโรปคันนั้นนะคะ แล้วก็ ไหลไอ รถที่บอก บางทีเขาบอกว่ามีคันอื่นเนี่ยอาจจะเห็นว่าเป็นรถของแฟนหรือเปล่า
อืม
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 เรียกว่าทรัพย์สินที่มีคือได้มาจากการทำงานไม่ได้แบบไปขายบริการตามที่เป็นข่าวมา
ไม่มีค่ะ
อืมแล้วเรารู้ไหมว่าเรามีรูปอยู่ในเว็บขายบริการ
ใช่
ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วเราได้ไป search ดูไหมว่ามันมีจริงไหมตามที่อักษรย่อมันเขียน
หมายถึงว่ารูป
ก็คือว่า
รูป
เหรอคะ
ไป
เรา
ไปดู
ดู
มันมีรูปเรา
ว่ามันมีรูปเรา
รูปเราอะว่ามีไหม
จริงๆไหม
หรือเปล่าในเว็บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยหนูไม่รู้ว่าจะ search ยังไงด้วยอะค่ะ
อื
อืม
อืม
ม
ไม่รู้ว่าอยู่เว็บไหนอะไร
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะตอนนี้ <coughs> คุณแม่ของเรา
คุณแม่ก็เครียดเลยค่ะคุณแม่ก็นอนไม่หลับ
อืม
ช่วงที่มีข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ข่าวมันไปถึงกับว่าแบบเคยมีบางคนแบบแอบอ้างว่าเออแบบเคยซื้อบริการจากเราอะไรอย่างเงี้ย
สิเอาสิ
เราจะทำยังไง <laughs> รู้สึก
เสียงเรา
เออมันค่อนข้างรุนแรงอะไรเงี้ย
ยังไงบ้าง มันค่อนข้างแรงกับคนเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะก็คือเขาแอบอ้างคือเขาเป็นใคร
อื
อืม
ม
แล้วอยากไปหาไหมล่ะเออ
จริงๆข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อตัวเองยังไงบ้างพอทุกคนเริ่มจับตาว่าเป็นคะน้ามันมีผลกระทบ
จริงๆแบบ
ที่ feedback กลับมาตรง
เออ
คืออย่างที่บอกว่าคือข่าวเนี้ยมันรุนแรงมากกับ เขาเรียกว่าลูกผู้หญิงคนนึงเนาะ
อืม
กับ คนที่ไม่รู้จักเราแล้วเขามองเข้ามาเขาก็ต้องมองไม่ดีอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งกับครอบครัวเรา คือจริงๆตอนแรกอะหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะแถลงข่าวหนูก็กะว่าเออเงียบๆไปหนูแบบชิลๆอยู่แล้ว
ๆอืมอืม
เออแล้วเดี๋ยวมันก็คงหายไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ากระแสมันก็แรงขึ้น
อืม
แล้วเหมือนแม่หนูก็เครียดขึ้น เพราะว่าเหมือนแบบ พี่ต้องคิดว่าแบบ คนเป็นแม่อะโดนถามว่าลูกขายตัวเหรอเขาจะรู้สึกยังไงหนูก็อยากจะเคลียร์เพื่อ
อืม
ศักดิ์ศรีของแม่หนูอยากจะออกมาพูดเพื่อแม่หนู หนูก็เลยต้องมาเคลียร์ว่าแบบเราไม่ได้ทำนะ
อืมเพราะเขาบอกว่าเหมือนว่าเราไม่มีผลงานละครแต่ว่าใช้ของส่วนทาง
อืม
ของดี
กับงานที่ทำ
คือ คนเราอ่ะพี่มันไม่ได้ทำอาชีพแค่อาชีพเดียวถูกปะคะ
อืม
คือ หนูก็มีธุรกิจอื่นๆด้วย หนูก็ทำทั้งจิวเวลรี่ขาย หนูมีทั้งครีมที่ขายด้วย คือหนูก็อาจจะครีมหนูเนี่ยขายในแคตตาล็อก Friday ซึ่งก็มีถ้าตรวจสอบก็จะเห็นได้นะคะ แล้วคือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าคือหนูเคยทำธุรกิจกับแฟน แล้วหนูคนใกล้ตัวจะรู้ว่าแบบเออเราก็เก็บหอมรอมริบมา แล้วก็คือเลิกกับแฟนหนูก็ไม่ขอกล่าวถึงว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง เขาก็ตอนที่คบกันเนี่ยอย่างของแบรนด์เนมอะค่ะเขาก็ซื้อให้ในโอกาสพิเศษ
อืม
ไอ้พวกของแพงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ แต่บางอย่างเวลาหนูซื้อเองหนูก็ซื้อของมือสองอะไรเงี้ยซึ่งมีไม่กี่ชิ้นหรอกแล้วถ้าจะเห็นอะคือหนูก็ไม่ได้มีของแบรนด์เนมเยอะขนาดนั้นนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ หรูหราอู้ฟู่เลยในดูจากไอจีหนูอะค่ะหนูไม่ได้ไปอยู่กินของแพงใช้
อืมอืม
ของแพงเลย แล้วหนูอ่านข่าวบอกหนูคบเพื่อนไฮโซหนูนู่นนี่นะพี่จะเห็นว่าหนูไม่มีเลย
อืม อืม
หนูก็งงว่าแบบไฮโซอะไร
อืม
เพื่อนหนูก็ยังแซวว่าแบบเออสงสัยเป็นนี่แหละมั้งเป็นแบบ
อืม
ก็ยังงงว่าแบบไปคบตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
อืม
ม
จริงๆกลัวมันจะกระทบกับแบบงานละครอะไรอย่างงี้ไหมเออแบบภาพลักษณ์มันอาจจะเสียไปด้วยแบบบางคนถ้าเขาไม่เข้าใจผิดไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าคือคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องก็คือต้องขอบคุณที่ผู้ใหญ่ทางช่องเข้าใจ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็คือเขาก็ไม่ได้คือเขาค่อนข้างเชื่อเราอะไม่ได้แบบไม่ได้เชื่อไปตามข่าว
อืม
อืม
จะฟ้องร้องดำเนินคดีไหมคะ
คือหลังจากวันเนี้ยที่เราเคลียร์แล้ว แล้วถ้าคนที่ยังปล่อยข่าวออกมา ทำให้เราเสียชื่อเสียง และยังไม่หยุดที่จะขุดคุยยังที่ยังทำปล่อยข่าวลักษณะแบบเนี้ยทำให้มีข่าวลักษณะแบบเนี้ยออกมาเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
มันมีระแคะระคายบ้างไหมคะ
แสดงว่าเรายืนยันว่าเราไม่ได้เป็นตามที่อักษรย่อเขียนใช่ไหมครับ
มีระ
อะไรนะคะ
เราไม่ได้เป็นตามที่อักษรย่อเขียน
ค่ะเราไม่ได้ทำแบบนั้น
มีระแคะระคายบ้างไหมคะว่าเพื่อนคนใดคนหนึ่งหักหลังเราหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เราได้คุยกับใบเตยยังจ๊ะ
คุยค่ะคุยเพราะว่าคือ
ยังไงบ้าง
เหมือนพี่เตยเขาก็โทรมาเขาก็เป็นห่วงเขาก็บอกว่าเออ เนี่ยสัมภาษณ์ยังไงเขาให้คำแนะนำเพราะว่าจริงๆพี่เตยเขาก็เป็นคนมีประสบการณ์เนาะอืม
อ่ะยังไงต่อจ๊ะอ่ะ
ประสบการณ์ยังไงยังไง
เคยผ่าน
แบบว่าเออมี
เออมีข่าวเนาะ
ข่าว
ก็แนวพี่เตยลูกสาวลูกสาวต้องมีสตินะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็เป็นห่วงเพราะจริงๆอ่ะก็คือหลังจากออกจากผู้จัดการเดียวกันเราอาจจะไม่ได้เห็นภาพ hang out กันเหมือนเดิมแต่เราก็ยังแบบ พี่เตยก็ยังเป็นพี่สาวที่หนูรักแล้วก็เคารพเหมือนเดิมเราก็ยังเป็นคนที่น่ารักกับหนูเหมือนเดิม
อืม
ก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงกันเหมือนเดิม
แอบท้อบ้างไหมแบบเข้าวงการไม่นานเจอข่าวแรงๆอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่า ไม่ได้ท้อแบบนั้นแต่ว่าถือว่าเป็นบทเรียน คือเขาว่า ให้เรารู้ว่า เรา ควรที่จะทำตัวยังไงมากกว่า
อืม
อืม
ดูเราก็ไม่ร้องไห้ฟูมฟายเนอะแบบเออคนมาว่าเราทำขาย
เออมีร้องไห้บ้างไหมเอ่ยแบบพอเจอ
ไม่เลย
บริการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ
อืม
เพราะว่า
strong
คือคนอื่นก็เจอข่าวหนักกว่าเราเยอะแยะ
อ๋อ
อืม
โอเค
อ๋อ
โอเคเนาะ
ไม่ก่อนหน้านี้มีคนมาดิวหรือเปล่า
ฮะ
หมายถึงว่าเคยเจอแบบว่าเหตุการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่าทำให้คนเข้าใจผิดเหมือนคนแบบ
เออ เคยมีพวกเสียหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยเคยเจออย่างงี้ไหม
เออ
ไม่อะค่ะคือมัน เคยแบบ มีขำๆแบบว่าเหมือนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่าอะไรเงี้ย
ไหนขอรายละเอียดนิดนึงเดี๋ยวพี่เขียนไม่ถูกจ้ะ
ยังไงคะโปรแกรมยังไง
ไม่มันเหมือนกับว่าอะไรก็เหมือนกับว่าอะไรอะ น่าจะเป็นในเฟซแต่แบบเหมือนโดนบอทอะ บอทเหมือน
บอสบอสมันเรียกว่าบอส
บอทอะบอทอะไรสักอย่างอะเออแต่มันไม่ใช่ของจริงอะ
ไม่เคยเนี่ย
เหมือนเฟซปลอมแล้วบอทอะไรอย่างเงี้ยสแปมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่คนจริงอะอธิบายไม่ถูกอะแต่มันไม่ใช่คนจริงอะ
เออ
อ่าอ่า
เหมือนเอาเราไปแอบอ้างอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
อืม ไม่ใช่ค่ะเป็นเหมือนแบบเฟซแล้วบอทปุ๊บ
เออเออเออ
อืม
โอเคเราข้ามนั้นไปเราข้ามนั้นไปเราข้ามนั้นไป
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเขียนไม่ถูก
เราก็ข้ามไปเลยข่าวนั้นไม่ต้องเขียน
โดนเมื่อไหร่อ่ะจ๊ะโดนเมื่อไหร่จ๊ะ
อุ้ยนานแล้วค่ะ
ก่อนเข้าวงการปะคะ
อืม
ตอนเข้าวงการเนี่ยค่ะแต่หนูไม่ได้สนใจเลย
อ่ะโอเคได้น้องไม่สนใจแต่แบบนั้น
อืม
มีประเด็นไหนจริงๆอยากเคลียร์หลายประเด็นเลยที่แบบ
อ่ะพูดเลยค่ะพี่ต้องการฟังค่ะพี่เขียนไม่ถูกค่ะลูก
อ่ะอ่ะเอาเลยค่ะเร็วๆค่ะ จ้าเร็วจ้าอ่ะมา
เออ
อ่ะมีอะไรบ้างหนูพูดเลยจ้ะ
มีอะไรอีก
ที่แบบว่าที่เขาพูดเนาะก็แบบว่า
ลูก
เรื่องที่เขาบอกว่า ทำกองถ่ายล่ม
อืม
อ่าก็ อันนี้ไม่จริงเพราะว่า อ่า หนูเขาบอกว่าหนูไปทำศัลยกรรม
ทำหน้า
อ่า
ไปทำศัลยกรรม ก็จะบอกว่าไปทำศัลยกรรมไปทำจริงไปทำจริงไปทำที่เกาหลีก็คือไปทำจมูกไปทำจริงค่ะแต่ว่าได้มีการลากองถ่ายเรียบร้อยคือแบบว่าไปขอคิวล่วงหน้าตอนนั้นคือระหว่างถ่ายเรื่องมัสยา
ที่เกาหลี
ก็แบบว่ามีการบอกกองถ่ายแล้วว่า ไปทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็ไม่ไปทำนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วกองถ่ายเขาก็ หาคิวมาให้เขาบอกอ่ะไปได้ไปช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็บินไปทำเลยแล้วก็ ระหว่างที่หนูไปทำคนอื่นเขาก็ถ่ายปกตินะคะ แล้วเราก็กลับมา
แล้วกลับมาถ่ายต่อ
ใช่
แล้วหน้ามันจะ continue เหรอลูก
หน้ามันก็
ไม่ใช่ก็ไม่ได้
ใช่ <laughs> จะคอนคอนไม่คอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วมีอะไรอยากเคลียร์อีกจ๊ะ
อยากเคลียร์อีก
อ่าก็มีอะไรอีกไหมคะหนูนึกก่อน
อ่ะ ของหนูเนอะของหนูอยากเคลียร์อะไร
เออ
จริงๆจริงๆข่าวที่ผ่านมาหนูได้เจอคอมเมนต์หรืออะไรรุนแรงที่รู้สึกว่ามันแบบกระทบกระเทือนใจเรา
ที่เขาปักใจเชื่อเราโดยที่เรายังไม่ได้ออกมาชี้แจง
มากที่สุดนะคะ ที่ทำให้เราเสียใจอะจากข่าวเนี่ย
<laughs> อืม ก็คง บางคนนะคะที่คอมเมนต์แบบสนุกปากมากกว่าแบบเชื่อไปแล้ว แล้วก็แบบว่าเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง
อย่างก็มีบางคนบอกว่าอยู่แถวบ้านเราแล้วก็คือได้ยินเคยได้ยินเรื่องเราขายบริการอะไรเงี้ยคือเป็นคนเหมือนประมาณว่าเขาเป็นคนแถวบ้านอะไรเงี้ยเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะ แบบ
เราหรือเปล่า
มันมีคนคอมเมนต์ มันมีคนคอมเมนต์ไงว่าแบบอยู่แถวบ้านเราได้ยินเรื่องนี้ว่าเราขายบริการอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่ได้อ่านคอมเมนต์ <laughs> ขนาดนั้นเพราะคอมเมนต์เยอะมากคือก็งงว่าแบบคนคอมเมนต์เป็นหมื่นอะหนูก็แบบ เอออะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่ะ
อ่ะ
แต่ว่านี่ก็สบายใจแล้วเนาะว่าเออไม่ขายเนาะ
ค่ะ
อ่ะเราอยากจะฝากบอกถึงคนเขียนยังไงบ้างคะลูก คนเขียนเราแบบเขียนข่าวเราเนี่ยเออ
ก็ ฝากถึงคนยังเขียนยังไงเหรอก็ อยากจะฝากว่า ฝากอย่างนี้ดีกว่าฝากว่า
ได้หมดจ้ะลูก
อ่ะแล้วแต่หนูเลยลูกเนาะเอออ่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยวสบายใจ
อ่ะที่หนูสบายใจจ้ะ
อ่า ก็ฝากฝากว่า หลังจากนี้ คือเนี่ยเชื่อไหมว่าหนูอะบอกตัวเองเลยว่าหลังจากเนี้ย หนูอะจะเลิกเมาส์คนอื่นเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
<laughs> เพราะว่าพอเจอกับตัวเองแล้วอะรู้สึกว่าแบบ เออเพิ่งรู้ว่าแบบ การโดนแบบเมาส์ในเรื่องไม่จริงมันเป็นยังไง
อืม
อืมก็เลยรู้สึก ว่าแบบเออเราคงเราแบบ ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝากถึงคนปล่อยข่าวด้วยว่า ถ้าเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะถ้าคือยังไม่หยุดที่จะ ปล่อยข่าวเสียถึงเรา แล้วก็ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
อืมโอเค
โอเคจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อยากจะถามจังเลย คะน้านี่มาจากไหนคะชื่ออะ
เอาน้องเขาไม่ได้ฝากร้านจิวเวลรี่เลย
คะน้านี่คือแม่เป็นคนตั้งให้เหรอ
น้า
ชื่อคะน้าแม่ไปตั้งให้หรือว่ายังไง
น้าหนูเป็นคนตั้งให้
ใครนะ
น้าค่ะ
แล้วพี่น้องชื่ออะไรอ่ะ
โจะเนะ
ผักบุ้งอะไรนะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
โจะเนะ
โจเนะ ใครวะ
โจเดะ
โจะเนะค่ะ
โจเนะ บ้านอยู่แถวไหน
โจเนะ
โจนี่แปลว่าอะไรวะ
ไม่ไงเขาจะพูดว่าโจเนะแต่พูดไม่ชัดก็เลยเป็นโจเนะ
อีกทีสิ
อ้าวทำไมไปทางนู้นแล้ว
คณะทางนี้ด้วยลูก อีกรูปนะคะคณะให้อีเตี้ยนี่ก่อน
ตรงไหน